ไปดูการแก้ไขปัญหาไฟตกไฟดับซ้ำซากในพื้นที่ตำบลโพกลางกันบ้างค่ะ ก็มีการลงพื้นที่ไปแก้ปัญหาแล้ว เพื่อลบภาพพื้นที่ไกลปืนเที่ยง โดยการจัดงบกว่า สี่แสน กว่าบาทเลยนะคะ มอบให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ขยายเขตไฟฟ้าแรงต่ำค่ะ ที่ห้องประชุมท้าวสุรนารี สำนักงานเทศบาลตำบลโพกลาง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นายกิติพงษ์พงสุรเวช นายกเทศมนตรีตำบลโพกลาง พร้อมด้วยผู้บริหาร ร่วมมอบเงินจำนวน สี่แสนสามหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเจ็ด บาท ให้กับนางธนภักดิ์เกิดโพคำ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัด จังหวัดนครราชสีมา เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์และค่าดำเนินการขยายระบบไฟฟ้าแรงต่ำ บริเวณซอยสุวรรณทวีทรัพย์ บ้านหนองพลวงหมู่ที่สาม ตำบลโพกลาง จำนวนเงิน สี่แสนสามหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเจ็ด บาท ซึ่งมีสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโพกลาง ผู้นำชุมชน และผู้แทนภาคประชาชนเป็นสักขีพยานค่ะ โดยนายกิติพงษ์พงสุรเวช นายกเทศมนตรีตำบลโพกลางได้เปิดเผยค่ะว่า ได้รับข้อร้องเรียนจากประชาชนว่าประสบปัญหาเดือดร้อนกับการดำรงชีวิตประจำวัน ซึ่งเกิดขึ้นมานานกว่า สิบ ปีแล้ว กับกรณีแรงดันไฟฟ้าตกและดับบ่อยครั้ง ซึ่งที่ตั้งของตำบลโพกลางนั้นเป็นเขตติดต่อกับพื้นที่เทศบาลนครนครราชสีมา และกองทัพภาคที่สองค่ายสุรธรรมพิทักษ์แต่เสมือนว่าอยู่ไกลปืนเที่ยง เมื่อฝนตกฟ้าร้องหรือชั่วโมงเร่งด่วนทีไร มักจะเกิดปัญหาซ้ำซาก และไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม จึงได้ขับเคลื่อนผลักดันโดยประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สร้างความมั่นคงด้านการไฟฟ้า ให้กับชาวตำบลโพกลางกว่า สองหมื่น คน ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การขยายเขตให้ครัวเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ และการแก้ไขปัญหาแรงดันไฟฟ้าตก กรณีที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องรับรองให้ใช้ประโยชน์ที่ดิน และอนุญาตให้กฟผ.ปักเสา พาดสายขยายเขต ปรับปรุงระบบจำหน่ายได้ เมื่อครบกระบวนการจะดำเนินการทันทีค่ะ งบประมาณที่จัดสรรมานั้นเป็นการบริหารจัดการตามขั้นตอนที่ถูกต้องเป็นที่ยอมรับทุกฝ่าย ไม่กระทบต่องบพัฒนาด้านอื่นๆอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนทางด้านนางธนภักดิ์ผู้จัดการกฟผ.จังหวัดนครราชสีมาก็ได้กล่าวนะคะว่า ข้อกำหนดของการขอใช้ไฟฟ้า จะต้องเป็นเจ้าของที่ดินหรือเจ้าของสถานที่ใช้ไฟฟ้า หรือได้รับความยินยอมจากเจ้าของที่ดิน หรือเจ้าของสถานที่ใช้ไฟฟ้าเป็นลายลักษณ์อักษร กฟผ.จะดำเนินการจ่ายกระแสไฟฟ้าเมื่อได้รับชำระค่าบริการ วางหลักประกันการใช้ไฟฟ้าครบถ้วนตามอัตราที่กำหนด แต่ผู้ขอใช้ไฟฟ้าส่วนหนึ่งเข้าถือครองที่ดินสาธารณะและการใช้ประโยชน์ที่ดินในเขตปฏิรูปโดยมิชอบด้วยหลักเกณฑ์ของกฎหมายจึงไม่สามารถดำเนินการตามขอขยายเขตและติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าได้จึงมีส่วนหนึ่งค่ะที่ต้องใช้มิเตอร์ชั่วคราวทำให้อัตราเรียกเก็บสูงกว่าปกติและแรงดันปัญหาไฟฟ้าตกเป็นสาเหตุให้ไฟฟ้าดับซึ่งทางเทศบาลตำบลโพกลางได้จัดสรรงบดำเนินการบรรเทาความเดือดร้อนแต่ก็ยังมีอีก ห้า จุดนะคะที่อยู่ระหว่างการประเมินแผนที่จะขยายเขตกันต่อไปค่ะ